เครื่องดูดฝุ่นชาร์จไฟไม่เข้า พอเข้าไปแล้วก็ออกมานะครับ ไม่สามารถชาร์จไฟได้นะครับผม ลักษณะแบบนี้ ตัวแท่ชาร์จดีอยู่นะครับผม เพราะว่าตัวเครื่องพยายามที่จะเข้าชาร์จอยู่แต่ว่าไม่สามารถชาร์จไฟได้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าสาเหตุมาจากจุดไหนนะครับ สาเหตุมาจากหน้าผากสกปรกนะครับผม เราต้องมาทำความสะอาดนะครับ แนะนำให้ใช้กระดาษทรายขัดหน้าสัมผัสนะครับผม หรือใช้กระดาษทรายแบบละเอียดนะครับ อันนี้นะครับผมใช้กระดาษทรายขัดหน้าสัมผัสนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ สาเหตุที่ทำให้เครื่องเข้าแท่ชั้นเข้าออกๆนะครับผมไม่สามารถไม่สามารถเข้าในแท่ชั้นชาร์จไฟได้นะครับ ใช้กระดาษทรายนะครับผม ใช้ผ้าเช็ดไม่ออกนะครับครับตัวเครื่องแล้วก็ตัวแท่ชาร์จนะครับ แค่นี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม ชาร์จไฟได้ปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับ ดับสายอย่าลืมนะครับผม ใช้ผ้าเช็ดก็ไม่ออกครับ